สวัสดีครับทุกคนผมมิ้วบรรณรตนะครับ และวันนี้ก็เป็นวันฝึกงานวันที่2แล้วนะครับ ผมก็เพิ่งฝึกงานเสร็จมา แล้วจากนั้นผมก็ ฝึกงานเสร็จแล้วก็ไปออกกำลังกายมาเมื่อกี้แล้วก็มานอนตรงนี้โอ้โหเหนื่อย หลังจากที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนาน ก็วันนี้ก็ฝึกงานครับก็ไม่มีอะไรมาก กินขนมจีน <laughs> แต่หลงไม่เลยสัตว์ ผมหมายถึงกินขนมจีนตอนกลางวัน ตอนฝึกงานก็วันนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกเนาะแผนกผมเนี่ยก็คือ หบย.พูดเลยแล้วกันนะไม่รู้จะเป็นอะไรเปล่า หบย.แล้วก็คือแบบ เกี่ยวกับบำรุงรักษาล้อและยางอะไรล้อและยางอะไรอย่างงี้ แล้วก็ผมจะมี5หมวด ไอ้หมวดสุดท้ายเนี่ย ผมจะได้ทำตรงนั้นเลยเกี่ยวกับวิศวกรรมอะไรไม่รู้ในเกี่ยวทำเกี่ยวกับคอมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ฝึกปฏิบัติอะไรมา แล้วหมวดแรกนี่ก็คือหมวดอะไรไม่รู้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 แล้วก็หมวดสุดท้ายก็คือที่จะทำตลอด จะผัดกันเป็นวันเป็นวัน อย่างวันเนี้ยผมก็ได้ทำหมวดแรกก็คือเกี่ยวกับ checkpoint เกี่ยวกับการเกี่ยวกับช่างอัดฉีดอะไรพวกเนี้ย checkpoint ในที่นี้ก็คือว่าเขาจะเป็นเกี่ยวกับซ่อมเนาะอย่างที่ผมเคยบอกเกี่ยวกับซ่อมก็คือเขาจะ เป็นหน่วยลุยหน้างานก่อนเลยเวลารถไอ้ใหญ่ๆอะรถใหญ่ๆรถแม่เมาะใหญ่ๆอะไรเนี่ยมันมีปัญหา ที่หน้างานเนี่ยก็เขาจะวอเรียกพวก checkpoint เนี่ยไปหา checkpoint เนี่ยอะไรก็ไป ถ้าไปยางอ่อนเนี่ย เติมยางล้อใหญ่ๆอะ ล้อเล่นเนี่ยก็ซ่อมอะไรไม่รู้เบรกอะไรก็ว่าไป ผมก็ไม่ใช่รู้เรื่องอะไรไม่ได้ลงเหมืองเขาไม่ให้ลงเหมือง ก็อันตรายอะไรด้วย แล้วผมก็ checkpoint ก็วันนี้ก็ทำอะไรแล้วบ้างอ่ะเขาก็นั่งคุยอยากถามแล้วก็ถามอะไรอย่างนี้แหละเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานที่หน้าเหมืองไง ถึงมีเราก็ไม่ได้ไปหรอกเขาก็คุยแล้วก็ถามอะไร แล้วจากนั้นก็ถามเสร็จอะไรเรียบร้อยผลหมดคำถามหรือว่าอะไรก็ว่าไป ก็ไปดู ข้างนอกเขาทำอะไรกันก็จะมีวันนี้ก็ไปดูเกี่ยวกับรถน้ำ 64,000 ลิตร ใหญ่มากคุณอาจจะจินตนาการไม่ออกนะแต่ คุณลองนึกถึงห้องคุณที่คุณอยู่ตอนเนี้ยมันน่าจะพอๆนั้นแหละผมว่าใหญ่กว่านั้นอ่ะ ยิ่งผมมีรูปให้ดูนะคุณก็ไปดูในเฟซผมผมไม่รู้ว่าเอาลงได้ไหมแต่ผมว่าผมจะเอาลงนะ รถมันใหญ่มากลองไปดูแล้วกันนะ มันใหญ่มากอ่ะโคตรใหญ่อ่ะคือผมกางแขนอย่างเงี้ย ใหญ่กว่าผมกางแขนใหญ่กว่าคุณเป็นวาล้ออันนี้แค่ล้อนะแค่ล้อนะคุณคิดดูอ่ะ ความสูงจากพื้น ถึง จากพื้นเนี่ยจากล่างล้อสุดอะถึงข้างบนเนี่ย คุณเอารถกระบะอะรถกระบะรถแรนเจอร์รถอะไรเงี้ยกระบะแรนเจอร์กันใหญ่ๆหรือว่า L U R C V อะไรคุณเอามาตั้งโดงเงี้ยตั้งฉากเงี้ยผมว่ารถคันนั้นสูงกว่าหรือไม่ก็อาจจะพอๆกันคุณลองคิดดูมันสูงขนาดไหน ความยาวนี่ผมว่านี่จะ2คันครึ่งหรือไม่ก็2คัน ลองคิดดูมันใหญ่ขนาดไหนโคตรใหญ่อ่ะแล้วก็เขาก็เชื่อมผมที่ผมขึ้นไปนะก็เป็นการเชื่อมอะไรไม่รู้หมาเหี้ยนี่ก็เห่าจังผมจะมือมันสักวันไอ้สัตว์มัน set zero แถวนี้ดิเหี้ยก็ตบแม่งไอ้สัตว์ เอาโคตรนะครับโคตร ใส่ เห็นไหมมันยังเห่าอยู่สักวันผมจะเบอร์มันไอ้เหี้ย set zero แม่งไอ้สัตว์ ล้อเล่นนะครับล้อเล่นเป็น acting นี่นะ แล้วก็ทำอะไรบ้างก็ไม่มีอะไรครับก็ทำไปดูอะไรเล่นๆเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็ปั่นจักรยานไปเที่ยวครับ ผมก็มีเพื่อนรู้จักเพื่อนในเพื่อนมันเรียนไอเทคโนอุดไอพวกนี้มันก็สาย hardcore หน่อยๆครับ เจออะไรก็ทำอะไรเนี่ยมันไม่ใช่สายแบบไอ้เนิร์ดๆนะ ห้องที่ผมเรียนอยู่สายเนิร์ดๆกากากระจิ๋วหลิวอะไรเงี้ย มันคือมันไม่ค่อยมันยังไงอ่ะผมจะบอกไงก็ที่ผมเรียนมาเนาะก็เป็นอิเล็กเนาะคุณลองคิดดูอ่ะ เด็กถ้าผมพูดว่าเด็กไอทีกับเด็ก ช่างกลอย่างเงี้ยคุณคิดว่ามันต่างกันไหมคุณอาจจะไม่รู้ว่ามันต่างนะแต่สำหรับผมผมว่ามันต่างกันนะถ้าเป็นช่างกลหรือว่าอะไรมันก็จะออก hardcore หน่อยๆก็ออก hardcore แหละก็คือแบบอะไรก็บ้าบินอะไรเงี้ยแต่แบบถ้าเป็นเด็กไอทีมันก็มันก็คง เขานัด8 โมงก็อาจจะ8ก็8 โมงเลยอะไรเงี้ยเขาไม่ให้ทำอะไรอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องทำอะไรเงี้ยแต่ผมได้หมดผมอยู่กับใครผมได้หมดและที่ผมมาเข้าอิเล็กนี่ก็เพราะว่าผมก็บอกไปว่าแล้ว มันรับเยอะอิเล็กนี่ก็ตอนแรกผมเข้าอิเล็กตอนปวชนะแต่ตอนนี้ผมเรียนป.ตรี ผมเรียนไอทีแต่ที่ผ่านมาผมเรียนอิเล็กที่ผมเข้าเด็กช่างอ่ะเริ่มแรกผมเข้าอิเล็กเพราะมันรับเยอะผมกลัวสอบเข้าไม่ได้ผมก็เลยเลือกสาขาที่มันรับเยอะไว้ก่อนแล้วกูคิดในใจว่ากูได้แน่ๆอะไรเงี้ยสัตว์แล้วมันก็ได้จริงๆฮะบางคนไม่ต้องสอบก็ได้ลองคิดดู แล้วจากนั้นผมก็ไปต่อโทระ เข้าตามเพื่อนอ่ะเพื่อนมันบอกว่ามันเจ๋งเว้ยเพื่อนลองคิดดูดิเราเรียนอะไรที่มันมองไม่เห็นไอ้สัตว์เป็นไงเจ๋งวะไอ้สัตว์แม่งสาขาจะยุบแหล่ไม่ยุบแหล่เลยเนาะ ก็ได้ครับโทรคมนาคมก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเรียนมาก็งงๆ จบมาก็งงๆจากนั้นก็มาต่อเอาสาขาโทรนะปวส มาต่อที่ปตรีเนี่ย อ้าวชิปหายแล้วกูจะคุยถึงเรื่องวันนี้เรื่องยาวเลยเอาเข้าเรื่องวันนี้กันดีกว่าวันนี้ก็เจอมะม่วงครับไอ้เพื่อนช่างเทคโนอุ่นแล้วเนี่ยก็นี่ออกให้นะครับขอเดี๋ยวเขาเอาม่วงนี่เนาะเห็นเขาเด็ดตะเกียเขาเอาหน่อย ผมนึกว่ามันพูดเล่นครับไปกินข้าวเสร็จผมกินขนมจีนนะอย่างที่บอกไปตอนต้นแล้วตอนกลับมาหาไม้เศร้าครับฟาดเลยครับมันก็ฟาด มันก็คงแบบอยากให้ผมมีส่วนร่วมด้วยครับมันยื่นไม้มาครับเอาผมก็หวดเลยดิครับ ผมมันก็ยื่มันบอกแกอ้วนๆล่ำๆหน่อยเนาะ มันก็คงไม่ค่อยหม้อเนาะ ผม